ผมเข้าใจนะ
ครับ
แต่ คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้มันก็เป็นเรื่องเหมือนทุกๆเรื่องที่ใครก็เล่าได้
มนุษย์ต่างดาวเขาสื่อสารด้วยจิตเหรอพี่
ใช่แน่นอนเครื่องบินมันไม่บินพร้อมกันแบบนี้นะเครื่องบินก็บินตรงๆนี่เขาจะแบบ
โอ้โหยังด็อกเตอร์ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ได้แล้วดับหนึ่ง
ยานมาแล้วนะ
ใช่ท่านบอกว่าเราต้องการให้สื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปเห็น
ครับ แสดงว่าเทคโนโลยีเขาสุดยอดมากนะเขาสามารถทำกลางคืนให้เป็นกลางวันได้เลยครับ
คือเขามาสื่อสารเยอะมากครับให้รับรู้ถึงการใช้จิตทำความเข้าใจกับสภาวะจิตตัวเองกับข้อมูลต่างๆสภาพยานนี้คือเป็นยานอันนี้เลยครับ
ครับ ครับ นี่คือภาพนั้น
ใช่ครับเป็นยานแบบนี้เลยครับ
อ๋อเป็นยานแบบนี้
พระปิดตาไม้แกะตายพรายรุ่นแรกหลวงพ่อชอบวัดจำปาวนาราม อีกหนึ่งพระเกจิชื่อดังจากแดนใต้ของไทยนะครับผู้สืบตำนานวิชาเขาอ้อโดยสืบทอดวิชาจากพ่อท่านเดชวัดควนเตยพ่อท่านปลอดวัดสุวรรณรังสีพ่อท่านยมวัดนากุล พ่อท่านหมุนวัดเขาแดงตะวันออก โดยพระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2561 นะครับโดยพ่อท่านชอบได้ดำริให้หาไม้ตายพรายมาจัดสร้าง ซึ่งเป็นรุ่นแรก และครั้งแรกของพ่อท่านชอบ โดยหลวงพ่อกำชับว่าให้เป็นไม้ตายพรายทั้งสิ้น ซึ่งไม้ตายพรายนั้นก็คือไม้มงคลที่ยืนต้นตายเอง และบริเวณรอบต้นไม้ที่ตายพรายนั้น ก็จะต้องไม่มีพืชชนิดใดๆขึ้นต้นไม้ตายพรายถือเป็นต้นไม้ที่มีอาถรรพ์เป็นของทนสิทธิ์เชื่อกันว่าหากนำไม้ตายพรายมาจัดสร้างวัตถุมงคลใดๆก็จะทวีคูณซึ่งอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละครับโดยเฉพาะพระปิดตาไม้แกะตายพรายรุ่นนี้ได้นำไม้มงคลตายพรายทั้ง9ชนิดมาจัดสร้างได้แก่ไม้กำจัดไม้กันภัยไม้แก้วป่าไม้จันหอมไม้ขนุนไม้แก่นเมื่อยไม้แก่นจันแดงไม้กันเกราและไม้พิกุลซึ่งไม้ตายพรายทั้งหมดที่นำมาจัดสร้างนี้จะเป็นไม้ตายพรายที่มีนามอันเป็นมงคลทั้งสิ้นและจะใช้เพียงแก่นของต้นไม้มาจัดสร้างเท่านั้นซึ่งจะทำการจัดสร้างได้เพียงไม้ละ 99 องค์เท่านั้นโดยก่อนจะนำมาจัดสร้างก็จะต้องประกอบพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาและรุกขเทวดาผู้ดูแลรักษาต้นไม้และทำพิธีพลีกรรมตามพิธีแบบบูรพาจารย์เมื่อนำมาแกะเป็นพระปิดตาแล้วพ่อท่านชอบก็จะได้นำเข้าประกอบพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวเป็นเวลา1ไตรมาสตลอดระยะเวลากว่า3เดือนด้วยกันและนอกจากนี้ก็ยังได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพัดแห่งวัดห้วยด้วนประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวพร้อมกับเจิมให้เป็นสิริมงคลอย่างเข้มขลังและยังได้เข้าพิธีปลุกเสกสำคัญสำคัญต่างๆอีกมากมายตลอดระยะเวลาทั้งสิ้นรวมกว่า5 ปีเลยทีเดียวนะครับพระปิดตา ถือเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ครบถ้วน ใช้ได้ทั้งทางโภคทรัพย์ โชคลาภแคล้วคลาด มหาอุด หรือแม้กระทั่งเมตตามหานิยมนะครับ สนใจติดต่อบูชาได้ที่ Line @s9919 นะครับ
ทำไมตรงเขากะลาพี่พีทจึงเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่เห็น ยูเอฟโอ ได้ง่ายที่สุดเพราะอะไรครับในมุมพี่พีททำไมเขากะลาจึง
มันน่าจะเป็นประตูมิติครับ
เหรอฮะ
น่าจะเป็นประตูมิตินะครับซึ่งเขากะลา
อืมอืม
moment เนี้ยทุกคนก็จะนึกถึงสถานที่
ครับ
ทุกคนอยากไปจะไปเขากะลาคนเจอพี่ผมอยากไปเขากะลามากพี่ผมไปดู
เออเออ
ยูเอฟโอ พี่ก็จะบอกใจเย็นๆอยู่ที่ไหนก็เห็นได้ไม่ต้องไปเขากะลา
เออ เออ
คือมันเป็นเหมือนแลนด์มาร์คสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากเห็นละ
ครับ ครับ ครับ
แต่จะบอกว่าถ้าหนุ่มเคยไปอ่ะข้างบนจะมีพระนาคปกใช่ไหมครับ
ครับ
พระนาคปกองค์ใหญ่เนี่ยหลายๆครั้งที่เราไปเนี่ยเราจะเจอหมู่คณะมาเป็นรถตู้ที่เป็นนุ่งขาวห่มขาวมาเป็น10 เป็นผู้ใหญ่
ครับ ครับ
พวกที่ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเนี่ยไปที่หน้าพระนาคปกองค์ใหญ่แล้วก็ไปนั่งสมาธิเป็นหมู่คณะก็คือเคยลองถาม
ครับ ครับ ครับ
หลายครั้งแล้วก็ได้คำตอบเหมือนกันว่าขอโทษนะครับทำไมจริงๆแล้วในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันปฏิบัติที่ไหนก็ได้ไหมหรือ
อืม ครับครับ อืม
ที่มันจริงมันที่ไหนก็ได้แต่ทำไมมาที่นี่กัน
เออเออ ครับ
เขาก็จะบอกว่ามันมีนิมิตให้มาที่นี่เพราะว่าถ้ามานั่งตรงนี้ จะได้ไปเที่ยวที่อื่น
อืมคือหมายถึงว่าถ้ามานั่งสมาธิตรงนี้เนี่ยมันสามารถพาจิตเขา ไปตรงอื่นได้ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับเรื่องราวของว่าตรงเขากะลาเนี่ยเป็นประตูของมิติ
ใช่ ใช่แต่ทีมที่มาส่วนมากที่มานั่งเป็นหมู่คณะเนี่ยนะครับไม่ได้อยากไปดาวดวงอื่น
อืม ครับ
แต่เขาอยากไปที่อื่น
อืม
แล้ว 100% ที่คุยเนี่ยส่วนมากจะได้ไปเที่ยว เมืองลับแล เมืองบางบด
อื
เมืองบางบดอะไรใด
มเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วนะครับก็จะเป็นเมืองลับแลเมืองบางบทในตำนานนะ
ๆใช่
ที่เราเคยได้ยินกัน
ใช่ครับสิ่งที่เราที่พี่พีพูดถึงเยอะๆทั้งหมดใดๆทั้งหมดเนี่ยรากฐานแกนของทั้งหมดเนี่ยมันมาจากกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลา
ครับ ครับ
เรื่องนี้ พี่พยายามจะไม่พูดถึง
ครับ
ในช่วงปีๆที่ผ่านมาเพราะว่า
ครับ
ในช่วงแรกเนี่ยนาซาเขาไม่ได้ออกมาพูดว่ามันไม่ได้ออกมา confirm อย่างเป็นทางการ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราจะพูดก็เป็นเรื่องที่มันไกลทุกๆอย่างมากแต่วัน
ครับ
moment นี้ควรจะกลับไปพูดถึงเรื่องนี้เพราะมันเป็นที่มาของทั้งหมดการสื่อสารทั้งหมด
ครับ
ก็ที่มาของเขาเนี่ยคือ คุณพ่อเชิดจ่าสิบเอกเชิดชื่นสำนวน
ครับ
นะครับบ้านอยู่กลางทุ่งที่เขากะลาไม่ได้เป็นคนที่เข้าโรงหนังดูหนังไซไฟ
ครับ
เป็นคนที่เวลาว่างจะปฏิบัติธรรม
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยคนอื่นไปเที่ยวเล่นท่านจะเข้าถ้ำนั่งสมาธิ
ครับ ครับ
ก็คืออย่างนี้ครับ ศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญของมนุษย์โลกศาสนามีเยอะถ้าศึกษาถึงแกนของศาสนาแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันในเรื่องสอนคนให้เป็นคนดี
ครับ
แต่ก็จะมีอีกหลายบางศาสนาที่ไม่ได้ใช้คอของความเป็นคนดีแต่ ใช้คอของความถูกต้องในความเชื่อของศาสนาเขา
อืม ครับ
ในเรื่องของแง่ของการปฏิบัติ
ครับ
โอเคเราจะไม่พูดตรงนั้นต่อเลยทิ้งไว้ตรงนั้นแต่แค่บอกเฉยๆว่า
ครับ ครับ ครับ
ทิศทางของศาสนาเป็นแบบนี้
ครับ
ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ค่อนข้างวิทยาศาสตร์ตรงที่ คิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิตเพราะพลังดึงดูดที่ดีมันก็จะมีสิ่งดีๆตามมาเพราะเราพื้นฐานเราเคลียร์ตัวเองแล้ว
ครับ ครับ ครับ
สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ มนุษย์ทุกคนที่มีสนใจศาสนาพุทธแล้วเข้ามาปฏิบัติในแนวทางศาสนาพุทธเนี่ย ยกระดับจิตตัวเองได้อะไรที่มันไม่เหมาะสมเราก็จะตัดทิ้งไป
ครับ
อีโก้หรืออคติหรือขันธ์ห้าถ้าเราเอาชนะมันไม่ได้แล้วก็เข้าใจกลไกของมัน
อืม ครับ
แล้วเข้าใจการปรุงแต่งของมัน
ครับ
พอเข้าใจการปรุงแต่งของมันเราก็ไม่เป็นทาสของขันธ์ห้าต่อไปเพราะฉะนั้น
โอ้โหนี่ลึกซึ้งนะเนี่ยพี่พีทเนี่ย
เรา ก็จะ เริ่มหยุดทุกอย่างเนี่ยพอพูดปุ๊บอ่ะ
ฮะ ครับ
พี่ว่า หนุ่มหรือท่านผู้ชมหลายท่านนี่ก็จะเริ่มเชื่อมแล้วก็เริ่มอ๋อมันก็ใช่นี่มันก็
ครับ
logic ทั้งนั้นเลยลึกไหมลึกแต่ว่าก็ยังพอเข้าใจได้
ครับ อืมอืม
นะคราวนี้ก็คือจ่าสิบเอกเชิดทำปฏิบัติมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็
ครับ ครับ
มี วาระจิตจากที่อื่นมาติดต่อสื่อสาร
นั่น
นะครับว่าอยากจะสื่อสาร
มาแล้ว ครับ
ท่านก็ปฏิเสธ
ครับ
ว่าไม่ได้นั่งสมาธิเพื่อการนี้เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับใครแค่อยาก
ครับ
อยู่ในความสงบนิ่ง
ครับ ครับ
ก็คือสิ่งที่ท่านสนใจมากกว่า
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายแล้ว การติดต่อสื่อสารก็ได้เริ่มขึ้นกับครอบครัวนี้
ครับ
นะครับคือ เล่าเนี่ยเรื่องมันจะแฟนตาซีมากก็คือพอมาสื่อสารปุ๊บเนี่ยระหว่างนั้นก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆเกิดขึ้นกับครอบครัวท่านเช่น
ครับ ครับ
ทานข้าวกันอยู่นะครับ น้องชายของท่านคนหนึ่งก็หงายหลังจากโต๊ะทานข้าวเปี้ยงลงไป
เอ้า
พอหลังหงายหลังลงไปปึ้ม ลุกขึ้นมาก็ตัวสั่นเหมือนเจ้าเข้าแล้วก็ขอดินสอกับกระดาษ แล้วก็ไม่รู้สึกตัวตาปิดแต่มือเนี่ย
ครับ
วาดแล้วก็ รู้สึกกระดาษอันนั้นยังอยู่ก็คือฟุบฟุบฟุบแล้วก็เป็นรูปจานบิน บนกระดาษแล้วก็ ตัวเองก็หงายหลังลงไปปึ้งก็หลังก็หมุน
เฮ้ย หมุนเลย
หมุนแล้วก็หมุนจากโต๊ะทานข้าวหมุนออกไปข้างนอก
เออ
พอออกไปทุกคนก็วิ่งตามไปที่ทุกคนตะลึงคือข้างหน้าบ้านก็ยานลอยอยู่
ครับ เฮ้ย
หน้าบ้านเลย
ฮะ
ลอยปังลอยอยู่
อ่า ยานที่วาด
ก็ ครับ
ครับ
ก็ลอยอยู่ นั่นช็อตที่หนึ่ง
ครับ
ช็อตที่สองก็ลูกสาวของท่านก็คนหนึ่งเป็นคุณครูอยู่สิงห์บุรี
ครับ ครับ
ที่บ้านก็โทรมาเล่าให้ฟังว่านี่มันมีอย่างนี้ก็โทรศัพท์เมื่อก่อนต้องโทรศัพท์ไม่ใช่มือถือ
ครับ เออเออเออ
ต้องวางอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็โทรศัพท์ของคุณ
ครับ โทรศัพท์บ้าน
ของพี่เนี่ยเขาอยู่ที่
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีแล้วก็รับโทรศัพท์
ฮะ ฮะ
ปรากฏว่าที่นู่นโทรมาบอกอย่างนี้ พี่ก็บอกว่าไอ้ยานมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมที่นครสวรรค์บอกใช่รู้ได้ไงก็เนี่ยลอยอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> ใช่
เออ
ก็เป็นเรื่องเดียวกันก็
เออ
แล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นต่างๆนานามากมายครอบครัวชื่อสำนวนเนี่ยก็ไม่ไหว ก็เลยเจอในหนังสือพิมพ์ว่ามีมหกรรมวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
ก็ขึ้นรถทัวร์กัน มาที่งานเพื่อที่จะตามหานักวิทยาศาสตร์เพราะว่าเล่ากับชาวบ้านเขาไม่เชื่ออยู่แล้ว
ครับ ครับเขาหาว่าบ้าเออ
ใช่ก็เลยมาที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์
ครับ
ก็พยายามเล่าให้คนที่งานฟังว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้
เออ
ก็ได้พบ
ครับ
ดร.เทพนม
ครับ
เมืองแมน
ครับ
ดร.เทพนมบอกว่าผมเข้าใจนะ
ครับ
แต่ คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้มันก็เป็นเรื่องเหมือนทุกๆเรื่องที่ใครก็เล่าได้
อืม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 
ก็ทุกคนก็อยู่ในงานก็พากันออกมาหน้างานนี่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
ครับ รามคำแหงที่ถนนรามคำแหงเรานี่นะฮะกรุงเทพนี่นะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ก็ออกมาก็ จ่าสิบเอกเชื่อก็มานั่งสมาธิข้างหน้า
ครับ
เป็นเขาก็ทำมือเป็นรูปบัวบานนะครับแล้วก็
ครับ ผมจำได้ภาพนั้น
ใช่ ยานก็มาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ ครับ
มา ด็อกเตอร์ก็บอกว่าโอเค ได้แล้วระดับหนึ่ง
โอ้โหยังด็อกเตอร์ยังไม่เชื่ออีกเหรอยานมาแล้วนะ
ได้แล้วระดับหนึ่ง ใช่ท่านบอกว่าเราต้องการให้สื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปเห็นอย่างชัดเจนด้วยเพราะวันนี้มันไม่มีสื่อก็เลยนัดกันไปที่โรงเรียนของพี่ที่สิงห์บุรีที่เป็นอาจารย์ว่าขอไปใช้สนามฟุตบอลใช่
ครับ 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 สถานที่อ่า
พี่ๆเขาก็เล่าให้ฟังว่าระหว่างที่ขับรถกันไปจากนครสวรรค์ที่จะไปสิงห์บุรีก็ยังคุยในรถว่าคนก็จะหาว่าเราบ้าหรือเปล่า
ครับ
บ้าหาว่าเราบ้าแน่นอนแต่ก็โอเคคงไม่มีใครมาดูหรอกแต่เราก็จะไปตามที่ด็อกเตอร์แนะนำ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็ไปที่สิงห์บุรีนะครับก็ไปถึงก็คนมาเป็นหมื่น
ครับ เป็นหมื่นเลยเหรอพี่พีท
ใช่ครับแล้วก็วันนั้นก็มีช่องมี
ประมาณปีอะไรนั่นน่ะ
โอ้สี่
2540กว่านะประมาณนั้น
ใช่ครับ วันนั้นก็มีการเชิญมาก็สื่อก็ได้คอนเทนต์กลับไป
ครับ ครับ
<laughs> ก็ถ่ายติดถ่ายได้ตอนนั้นมีเราออกช่อง7ด้วยแล้วก็มี
ครับ
ข่าวสดมีใดๆก็คือมีสื่อตามที่ท่านดร.แนะนำนะครับก็จนกระทั่งมีการฝึกแล้วก็เทรนคนกลุ่มหนึ่งขึ้นมากลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่
ครับ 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 ครับ
ได้ติดต่อสื่อสารแล้วก็ได้ข้อมูลการฝึก
ครับ
จิตโดยมนุษย์ต่างดาวมีเรื่องราวเกิดขึ้นซึ่งมันเรื่องมันแฟนตาซีมันเชื่อยากมากครับแต่ว่าหลังจากที่เขาพิสูจน์แล้วเนี่ยมันเป็นตำนานของการสื่อสารเป็นที่มาและเป็นรากฐานทั้งหมดที่พี่ๆศึกษาทุกๆอย่างแล้วเอามาประกอบทั้งหมดเลย
อืมอืม ครับ ครับ ครับครับ ที่พี่พีทเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเพื่อให้เห็นภาพว่ากลุ่มเขากะลานะครับที่เรียกว่ากลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลาเนี่ยมีที่มาอย่างนี้และพี่พีทกำลังจะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตพี่พีทที่พี่พีทนำมาประติดประต่อจากความเชื่อความชอบการศึกษาของตัวเองมาประกอบกับกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลาพอมาประติดประต่อเรื่องราวและเหตุการณ์ที่ทุกคนพบเจอเนี่ยก็ยิ่งทำให้พี่พีทเนี่ยเชื่อเข้าไปใหญ่
เขากะลาใช่ คือเห็นมันเห็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะเห็นได้รับรู้ข้อมูลที่ไม่เคยคิดว่าจะรับรู้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่เรามองแล้วมันเป็นสิ่งที่มันลอยๆอ่ะ
ครับ
พอสมมุติว่าพอได้ข้อมูลทั้งหมดจากที่
ครับ
แล้วก็ศึกษาจากกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลาเนี่ยจากทุกอย่างที่มันลอยๆอยู่เนี่ยมันกลายเป็น
ครับ ภาพชัดเจน
ภาพชัดเจนมากแล้วก็ ทุกๆเครื่องหมายคำถามมันมีคำตอบ
เขามาคุยอะไรพี่ตกลงเขาสื่อสารเรื่องอะไร
ก็ เขามาสื่อสารเยอะมากครับให้รับรู้ถึงการใช้จิตการรับรู้การทำความเข้าใจกับสภาวะจิตตัวเองกับข้อมูลต่างๆ
ครับ ครับ พี่พีทครับแสดงว่าตั้งแต่เล่ากันมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามนุษย์ต่างดาวเขาสื่อสารด้วยจิตเหรอพี่
ใช่แน่นอนเท่านั้น
เขาไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ย
ไม่คุยครับไม่ต้องคุยแล้วครับไม่ต้องคุยแล้ว
เหรอ คือหมายว่าหนุ่มนั่งปุ๊บมอง ผมรู้เลยพี่พีทคุยอะไรกับผมอย่างเงี้ย
รู้เลยครับไม่แทบจะไม่ต้องพูดกันนะครับแค่คิดก็รู้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้น
อื ม อืม
มันน่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาถึงจุดที่เรียกว่าใคร control จิตตัวเองได้ดีกว่าไม่ต้อง
อืม
control ความคิดและจิต
ครับ ตัวอย่างง่ายๆเอาตัวอย่างง่ายๆถ้าเรางงว่าทำไมพระเกจิบางรูปเนี่ยสามารถเห็นเหตุการณ์ในอนาคตที่สามารถพิสูจน์ได้ที่ผมเคยทำรายการมามากมายเนี่ยนะว่าท่านสามารถเขียนเหตุการณ์ในอนาคตอะเรื่องเนี้ย ผมว่าเขาใช้วาระจิตอย่างเงี้ยไป
จริงๆธรรมะก็คือวิทยาศาสตร์เลยอย่างที่บอกทุกอย่างมันเป็นวิทยาศาสตร์หมด
บางทีเรื่องที่พระพุทธเจ้าไปเห็นแล้วมาอธิบายเราเรื่องก็อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านเห็น
ใช่ใช่
แล้วก็อธิบายด้วยภาษาใน 2,000 ปีที่แล้วไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องออกมาเป็นเรื่องราวต่างๆที่อาจจะดูมีอภินิหารอะไรต่างๆนะอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์เป็นความจริงก็ได้นะก็อยากให้ท่านผู้ชมเปิดใจให้กว้างนะครับตรงนี้คือ
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่มีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนนะ
นั่นแหละนี่คือสิ่งที่สนุกที่สุดใช่นี่สิ่งที่สุดมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับมนุษย์โลกมาก
เรากำลังตามหากันอยู่แล้วเราก็ต้องเปิดใจให้กว้างนะครับยอมรับเลย
ใช่ครับ นะรับข้อมูลใหม่
อย่างพี่ๆเคยเห็นกับตาแบบนี้โอ้โหมันหมดข้อสงสัยไปเลย
ๆใช่ครับ
ผมยังไม่เคยเห็นกับตาแบบนั้นนะ
<laughs> เดือด
<laughs>
ครั้งแรกที่ไปเขากะลา เป็นครั้งแรกที่ไปเขากะลาเนี่ยพี่พีก็พาครอบครัวไปแล้วก็ยืมรถบ้านไปของเพื่อนไปเลยเพื่อที่จะให้เด็กๆอยู่ในรถบ้าน พอจอดรถบ้านตรงตอนนั้นอยู่ใกล้แถวบึงบรเพชรก็จอดรถบ้านปุ๊บขณะผู้หญิงกำลังเอาของลงหรืออะไรอ่ะพี่ก็เดินไปริมน้ำคนเดียว ก็เดินไปริมน้ำคนเดียวก็แบบมองท้องฟ้า ก็แบบ พอมองปุ๊บก็คือแบบ มันไม่ใช่คืนเดือนมืดนะครับแต่ว่าพอเงยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนั้นเลยก็คือมันจะมีมาจากทั่วทิศทางเลยครับ
เฮ้ย
มีจากทางนี้
เออ
เดี๋ยวก็มาจากทางนี้เดี๋ยวก็มาจากทางนี้คือมาแบบเฮ้ย เครื่องบินมันไม่บินพร้อมกันแบบนี้นะแล้วก็กระแสวิถีการบินไปที่เครื่องบินก็บินตรงๆนี่เขาจะแบบ
เออ เออ เออ
พี่แบบโอ้โหคือรอบทิศทางมากครับรอบทิศทางมากแล้วแบบ
พี่ถ่ายไว้ป่ะ
ตอนนั้นมันคือไม่ต้องถ่ายแล้วคือแบบว่าว้าวแบบมันถ่ายไม่ทันแล้วก็แบบ
เออ
แล้วก็สุดตาก็คือมันเป็นคล้ายๆชายหาดของที่บึงบรเพชรครับแล้วก็เป็นบึงบรเพชร
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ปลายทางก็จะเป็นฝั่งไกลมากๆแล้วก็เห็นยอดต้นไม้ครับ ที่คือไอ้ข้างบนเนี่ยก็แย่แล้วนะครับก็คือแบบโหย
ฮะ เออ
คิดในใจ ง่ายเกินไปไหมเนี่ยคือแบบอะไรเนี่ยคือต้องการจะมาโชว์หรือว่าออกมาเซฮัลโหลหรืออะไรเนี่ย
เออ กูยังไม่ทัน ยังไม่ทันนอนเลย
ใช่ครับแล้วก็ สุดตาเนี่ยครับก็คือ เป็นชายหาดที่เรายืนแล้วก็จะเป็นบึงบรเพชรแล้วก็สุดทางก็จะเป็นเหมือนยอดต้นไม้ไกลๆมาก พีคเลยก็คือ อยู่ก็มีแสงสีส้มโผล่จากน้ำขึ้นมาครับตุ้ม
เฮ้ย
พอขึ้นจากน้ำปุ๊บแล้วก็ ลอยขึ้นมาเหมือนเหนือยอดไม้แล้วก็ลอยวนอยู่แถวยอดไม้สักแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ค่อยๆบินไปตามยอดไม้ แล้วก็ว้าหายไปก็นึกว่าแบบคือแบบโอ้โห เออสุดมากก็เลยก็ยังไม่จบนะครับแล้วก็ ถ้าหนุ่มถามว่าเหตุการณ์อะไรที่มันพีคมากคือมันก็คงหลีกเลี่ยงไม่พ้นเรื่องที่เขากะลา
ครับ
นะครับที่พีคมากคือพี่พีเนี่ยกับโจ
อ่า
บอยสเกลเนี่ย
ครับ
เราหุ้นกันแล้วก็ไปซื้อที่อยู่ตรง ตีนเขากะลานะครับ
โจบอยสเกลนะ
ครับกุศโลบายคือเราต้องการจะสร้างสถานปฏิบัติธรรม
ครับ
นะครับใจจริงๆคือพี่ต้องการสร้างแลนด์มาร์คในการที่มาดู UFO
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าโจทย์พี่พีชเนี่ยพี่พีชมีคนต่างชาติที่จะมาเราก็เลยจะทำพื้นที่รองรับ
ครับ
เราก็จะออกแบบออกมาเป็นอาร์ตเดโคอวกาศมากชื่อจะทำเป็นศูนย์บัญชาการต่างดาว
เออเออเออ ครับ
คือตอนนั้นก็คือทำเต็มที่แต่ว่า น้องดันเสียไปซะก่อน
ครับ
ก็เลย
อืม
ไม่สำเร็จแต่ว่า
อืม
เราก็ซื้อไปแล้วล่ะเราตั้งใจจะไป ลงเสาเข็มกัน
ครับ
นะครับลงเสาเข็มที่นั่นก็ เช้าวันรุ่งขึ้นที่ลงเสาเข็มเนี่ยครับเราก็คืนนั้นเนี่ยเราก็เชิญเกจิอาจารย์มาหลายท่าน
ครับ
ก็พักอยู่ที่พักตรง บึงบรเพชรนะครับซึ่งเป็นที่พักที่เป็นคล้ายๆรีสอร์ทนะครับก็เราเกจิอาจารย์ที่อยู่ประมาณ
ครับ ครับ
7-8 ท่านเนี่ยก็จะอยู่ตามบังกะโลที่เป็นหลังๆลูกศิษย์ก็จะไปออยู่ตามหลังๆพวกนั้น
ครับ ครับ
พี่พีก็จะเดินอยู่แถวนั้นครับ ก็สักพักหนึ่งก็เสียงฮือฮาแล้วทุกคนก็วิ่งขึ้นรถ แล้วก็มีคนที่วิ่งผ่านมาพี่ก็บอกเหมือนในหนังก็พี่บอกพี่รีบไปตรงเมืองบอระเพ็ดเร็วตรงหอดูนกตรงนู้น แล้วก็ วิ่งขึ้นไปกันหมดเลยพี่พีเนี่ยไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็น
เออ
architect
ครับ
ชื่อเอก็เสียไปแล้วเหมือนกันเสียดายมาก
ครับ ครับครับ
ไอ้นี่มันจะไปเข้าห้องน้ำพี่พีก็เลยต้องรอแทนที่พี่จะไปได้ก่อน
เออเออ
ทุกคนก็ไปกันหมดแล้วเราก็เลยขับตามไปกัน2คนซึ่งอยู่ห่างกันแค่10
ฮะ
นาที
ครับ
พอไปถึงที่เกิดเหตุถึงปุ๊บมันก็จอดรถก็เห็นคนเขาจอดแล้วก็เดินลงไปเนี่ยมันแย่ตรงที่มันเป็นตัววายครับทางเดิน
ฮะ ครับ ครับ
แล้วเราไม่รู้เขาไปทางไหนแล้วมันมืดสนิทเลย
ฮะ
ทุกคนก็ไปทางวายขวา
เออ
แต่เราเดินไปวายซ้าย
ไปไหว้ซ้าย
พอวายซ้ายปุ๊บก็สิ่งที่สนุกก็คือ พอเราเดินไปปุ๊บคือมันมองไม่เห็นน่ะไม่เห็นเลยเลยครับก็เดินไป
ครับ
ก็มองไปสักประมาณ100 กว่าเมตรเนี่ยครับ
อืม
ตรงวายขวาที่เขาเดินไปอ้าวเอาเขาเดินไปตรงนู้น
ครับ ครับ
เดินเข้าไปสักประมาณ200 เมตรไม่ไกลครับ
ฮะ
ตรงวายขวาที่เข้าไปเนี่ยครับเป็นหอดูนกเป็นไม้
ครับ
พอช่วงที่หันไปเจอเนี่ย คนในนั้นน่าจะประมาณ20 กับ 30 คนเนี่ยมองไปเนี่ยเห็นอยู่บนนั้น อยู่บนหอดูนก
คนอยู่บนหอดูนก
มันเป็นหอที่ไว้ดูนกริมน้ำ
ฮะฮะฮะ
คือพอหันไปปุ๊บก็เห็นคนแต่ในไทม์ไลน์วินาทีเดียวกันเนี่ยเสียงแตกตื่นเสียงคนฮือฮาฮือฮาแล้วก็เสียงตึงตังตึงตังคือมองเนี่ยภาพที่
อืม เออ
POV จากสายแทนสายตาเนี่ย
ครับ
ทุกคนพยายามวิ่งลงมา
เอ้า
แล้ววิ่งตึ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 ง
20 คนนะ
ใช่แย่งกันวิ่งลงมาปุ๊บ
เออ
พี่พีก็ แพนตาขึ้นไปข้างบน แบบ บนยอดนั้นก็คือห่างจากพี่แค่ประมาณ100 เมตรเนี่ยครับ ยานเนี่ยความยาวประมาณ รถเมล์15 คันรถอย่างน้อยครับ
โอ้โห
แล้วสภาพคือสภาพยานนี่คือเป็นยานอันนี้เลยครับ
นี่คือภาพนั้น
ใช่ครับเป็นยานแบบนี้เลยครับ
อ๋อเป็นยานแบบนี้เอ้ยนี่ภาพล่าสุดรัสเซียใช่ไหมพี่อันนี้คือภาพของรัสเซียแต่ว่า
ใช่ใช่ ใช่ เนี่ยครับเป็นอันนี้เลย
อันนี้เลย
ใช่เท่าที่เห็นนะเป็นแบบนี้
รุ่นนี้
รุ่นนี้
ถ้าเป็นเครื่องบินก็รุ่นนี้นะฮะ
ลอย
อืม
ลอยอยู่คือคนก็ถึงวิ่งไง
อ่าฮะ
พี่ก็แบบ คือแบบในใจคือเพื่อนพี่นี่กลัวมากเขาก็จับแขนนี้แล้วกดจนเขียวหมดเลยทั้งตัว ทั้งนั้นที่มันก็ตัวใหญ่นะแล้วก็แบบแล้วเป็น architect ไงเป็น
เออ
พี่ก็มองพี่ก็แบบ พี่ก็มองแบบ ว้าว แล้วก็ตรงกลางจะเหมือนเป็นช่องกระจกเล็กๆเป็นเหมือนไฟ LED ฝังอยู่อะเหมือนเป็นไฟเรื่อยๆอยู่
อ่าฮะ
ขณะที่ทุกคนเขาวิ่งหายไปกันหมดแล้วตอนนี้เงียบสงัดแล้วมืดขนาดที่แบบ
ฮะ
เอามือขึ้นมาเนี่ยมองไม่เห็นมือนึกออกไหมเวลามันมืดที่แบบแถวนั้นมันไม่มีแสงอะ
เออเออเออ ครับ
ก็มองอยู่สักอึดใจหนึ่งครับพี่ก็นึกเอ๊ยยังไงก็เลยจำได้ว่าเพื่อนเนี่ยมันเป็น architect เนี่ยมันจะพกเลเซอร์ที่ไว้เวลาที่เขายืนแล้วเขา present ไงเขา
อ่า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 
present แบบ
อ่าอ่าชี้
พี่ก็ดึงเบียดเสื้อมันพี่ก็ยกมือไหว้พี่บอกว่าผมขออนุญาตแล้วพี่ก็เปิดเลเซอร์แล้วก็ยิงปึ้งเป็นแสงสีแดงครับ พี่อยากจะรู้แสงมันทะลุไปหรือเปล่าหรือใดๆปรากฏว่าพอเลเซอร์มันหยุดตึ้งมันหยุดที่ยานครับ
ไปกระทบยานไปตกกระทบยาน
กระทบครับ ตกกระทบที่ยานแล้วก็เป็นสียานนี่คือเป็นสีเงิน
เออ
ด้านๆ พอตกปุ๊บเขาก็ ดับทุกอย่างมืด ตรงนั้นกลายเป็นมืดสนิทครับ
ฮะ
อึดใจต่อมาเขาก็เปิดไฟทั้งลำครับปึ้มขึ้นมาคือแถวนั้นน่ะ กลายเป็นกลางวันเลยครับแสงเหมือนกลางวันเลยครับ
เฮ้ย
ขาวหมดทั้งพื้นที่คือเห็นพื้นเห็น นะคือทุกอย่างกลายเป็นกลางวันครับ
เป็นกลางวันเลยโอ้โห
กลางวันเลยวาบขึ้นมาขณะที่กำลังแบบคือจำได้ว่าหน้าตัวเองนี่ขาวแล้วแบบขาวหมดเลยแล้วก็พอกำลังแบบว่า มองอยู่เขาก็ วาบฟุบหายไปเลยทั้งลำครับ
ฟืบเลย
หายไปเลยหายไปแบบไม่ค่อยบินนะครับคือ วับฟุบแล้วหายไปเลยนั่นคือแบบว่า พี่ก็แบบว่า
โหนั้นพีคมากนะพี่นี่พีคสุดแล้วเนี่ย
พี่แบบว่าคือแบบ พี่ก็แบบนี่แบบคือต้องการให้เห็นคือเขาต้องการให้ confirm ว่าไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วไม่คืออันนั้นคือ
ครับครับ
peak มากครับ
โอ้โหนี่นะท่านผู้ชมถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวนะก็หมดข้อสงสัยอ่ะคือถ้าผมเป็นพี่พีคก็คือจบเลย
ก็คือไม่ คือจริงๆมันระหว่างนั้นยังศึกษาอยู่ไงก็ยังใช่ไม่ใช่มีอันนี้ไม่ใช่อันนี้คลิปปลอมอันนั้นคลิป
อืม อืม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  นี่ประมาณกี่ปีที่ผ่านมาพี่
อันนี้น่าจะ
ก่อนโจเสียนะ
ใช่ก่อนโจเสียสักพักหนึ่ง
ก็หลายปีแล้วนะครับ
หลายปีแล้วหลายปีครับหลายปีแล้วครับ
แล้วก็คนที่วิ่งกรูลงมาจากหอดูนกเนี่ยคือกลัวยานเหรอพี่
กลัวกลัวกลัว
อ๋อที่วิ่งลงมานั่นคือเฮ้ยเดี๋ยวแม่งชนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
กลัว คือเขาไม่เข้าใจความรู้สึกนึกคิดว่าจะทำยังไงกับตัวเองอะ
ทุกคนในตรงนั้น20กว่าคนเห็นกับตาแบบ
โอ้โหน่าจะครับเดือดมาก
ตาเนื้อแบบเต็มๆเลยเดือดมากนะท่านผู้ชม
เดือด ใช่ครับ
แสดงว่าเทคโนโลยีเขาสุดยอดมากนะเขาสามารถทำกลางคืนให้เป็นกลางวันได้เลยครับ
คือเขาความสว่างของเขาแบบโอ้โห
ไฟมัน นะพี่นะ
แล้วก็จะย้อนนิดนึงว่าเขากะลาเนี่ย5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกปิดไป
ครับ
เพราะว่าคนทราบว่าที่นั่นเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สามารถขึ้นไปมองเห็นยูเอฟโอได้ง่ายที่สุด
ครับ
100% ต้องเห็น
ครับ
ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
แต่5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาปิดทางการของนครสวรรค์เนี่ยปิดเลยเพราะว่า
เนื่องจากปิดเพราะโควิดนะ
คนมันควบคุมไม่ได้ครับ
อ๋อเออ
คนไปแล้วสารพัดเหตุการณ์ไง
เยอะ อืมอืม
แล้วก็เริ่มมีพวกมิจฉาชีพ
ครับครับ
ที่ control ไม่ได้ไปขึ้นไป
ครับ ครับ
แสดงความเป็นเจ้าสำนัก
อืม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 ครับครับ
มีอุตริใดๆหลอกเงินคนละ
ครับ
ก็เริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆก็เลย
ครับ
ปิด
ปิด
เพื่อที่จะลบความวุ่นวายทั้งหลายหมดให้หมดก่อนนะครับ
อืม ครับ ครับผมเคยไปเขากะลานะพี่พีทผมเคยไป
ใช่ใช่ใช่ สุดท้ายก็คือเราต้องพูดถึงกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลา
อืมพี่พีทครับในส่วนตัวเนี่ยก็ได้ทำงานบางอย่างร่วมกับเขากะลาไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ทำมาตลอด
ใช่ไหมครับ
ในช่วงนี้นะครับหลังจากที่3 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่จนถึงวันนี้นะครับที่ทุกท่านดูเนี่ยสังเกตว่าจะเริ่มมีการพูดคุยหรือพบเห็น ยูเอฟโอ มากขึ้นเรื่อยๆต่อไปมันจะหนักกว่านี้อีก สิ่งที่ผมกำลังจะบอกนี่ก็คือทางระบบเขาบอกว่าทางระบบก็คือต่างดาวนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คนที่มีจิตใจที่ดีหรือผ่านการยกระดับจิตหรือปฏิบัติธรรมหรือรู้แนวทางธรรมแล้วจะเป็นผู้ที่รอดผ่านไปในยุคต่อไปได้อย่างสวัสดิภาพและดีที่สุด
น้ำท่วมโลกหรือเกิดอะไรพี่สามารถแบบ
พร้อมแต่ว่ารถก็เป็นรถ
ครับ
4 wheel
ครับ
ที่ผมเตรียมเอาไว้แล้วก็รถไม่ได้ก็ต้องเป็นเรือต่อใดๆก็แค่เตรียมพร้อมเอาไว้นะครับ
ครับ เอาเรือ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ